วันออกพรรษาตรงกับวันขึ้น 15 ค่ำเดือน 11 เป็นวันที่พระภิกษุออกจากการจำพรรษา 3 เดือนในฤดูฝน หลังจากตั้งใจศึกษาและปฏิบัติธรรมอย่างเคร่งครัด พระสงฆ์จะทำพิธีปวารณา เปิดโอกาสให้กันและกันตักเตือนด้วยเมตตา และยังเป็นวันที่พระพุทธเจ้าเสด็จกลับจากสวรรค์ชั้นดาวดึงส์ หลังจากไปโปรดพระพุทธมารดา พุทธศาสนิกชนจึงนิยมทำบุญตักบาตร ฟังธรรม และอุทิศส่วนกุศลให้บรรพบุรุษ และเตรียมร่วมประเพณีตักบาตรเทโวในวันรุ่งขึ้น รวมถึงเข้าสู่ช่วงกฐินกาลที่จะเริ่มหลังออกพรรษาเป็นเวลา 1 เดือนด้วย
หลักธรรมที่ควรยึดถือในวันออกพรรษา สัจจะ ความซื่อสัตย์จริงใจ ทมะ การข่มใจไม่ทำชั่ว ขันติ ความอดทน จาคะ การเสียสละ สำนักสงฆ์วไลยคีรี พระอาจารย์ลำหับ ครูบาเพิ่มบุญ จงมีความสุขกับการให้